ก่อนที่จะดูคลิปอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ เมตตาจ้า คนเก่าคนเดิมจ้า ช่อง Family Lifestyle จ้า มื้อนี้ชวนทุกคนเด้อจ้ามากินเมี่ยงกุ้งนำกันจ้า มาจ้า บ่เว้นระยะห่างแล้วจ้า ลงมือเลยจ้า มากินกุ้งนำกันจ้า เอาเลยจ้า มาจ้ะ ลุยกันเลยจ้า กุ้งตัวใหญ่ๆเด้อจ้ะ เนื้อกุ้งหวานหวานเลยพี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินนำกันจ้า ใส่ขนมจีนจ้า ผักชีจ้า ต้นหอมจ้า น้ำจิ้มเรามีสองรสเด้อจ้ะ มีน้ำจิ้มไก่แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า วันนี้เราจะกินน้ำจิ้มไก่ก่อนจ้า
ว้าว
น้ำลายไหลนำแล้วเนาะจ้ะ กุ้งตัวใหญ่ใหญ่จ้ะ ขนมจีนจ้า ข้าวปุ้นนั่นเองนะจ๊ะ ใส่ข้าวปุ้นจ้า น้ำจิ้มไก่ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนิดหน่อยจ้ะ มาจ้ะ มา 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 มา
โอ้ พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
แซ่บแซ่บจ้ะ กลมกล่อมหลายหลายจ้ะ มื้อนี้กินบ่ให้เห็นเด้อจ้ะ บ่ให้เห็นหน้าเห็นตา มาจ้ะ มาจ้ะ มาลูกมา
ซีน้องอยากคุยด้วยเนี่ย
มาจ้ะ บ่เว้นระยะห่างจ้ะ ไป ค่ำนี้กะพอแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งมาจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บจ้ะ ไป พอแล้วจ้ะ ฝากหน่อยเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Family Lifestyle แหน่เด้อจ้ะ ฮักกันแพงกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า น้ำจิ้มสองรสจ้า หลังจากกินเมี่ยงกุ้งเสร็จ ตามด้วยแตงโม หวานๆ เย็นๆ ชื่นใจเด้อค่ะ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ยั่วๆ จ้ะ ยั่วๆ ท่านผู้ชมเลยเด้อจ้า แตงโมลูกใหญ่ค่ะ